เอา
เอาวันนี้เราก็จะพาคุณนายไปทานอาหารกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไหว้พร้อมกันเด้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับไม้และพี่แพทในรายการ House D พาตะลุย
เฮาดีพาตะลุย
วันนี้นะคะพวกเราสองคนจะพาทุกท่านไปร้านอาหารที่อยู่ในรัศมีโครงการไม่เกิน สิบ กิโลเมตรค่ะ จากโครงการ The Passage รามอินทราคูบอน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า ร้านนี้จะตั้งอยู่ตรงไหน ใกล้อะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ
Let's go
ออกจากโครงการมาครับ ตรงไปตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาชิดขวาไว้จะยูเทิร์นครับระวังรถมอไซค์มอไซค์เลี้ยวขวาโอ้ยูเทิร์นกลับมาระวังรถหน้าตรงไปครับ ตรงไปแดงแยกพระพรหมนะครับสี่แยกพระพรหมเลี้ยวซ้ายแวบโอ้ยระวังรถออกมา ตรงไปครับตรงไป ตรงไปยังมีทางม้าลายมีรถสวนมาไม่ต้องสนใจครับ
เดี๋ยวนะ
ตรงไป
คุณหลุดมาจากสนามบอลไหนเนี่ย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาจะเลยแล้ว
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงกันที่ร้านทิวไผ่คันทรีย่านคลองสามวาแล้วค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าร้านนี้นี่มีอะไรเด็ดมีอะไรดังมีอะไรน่ากินน่าแนะนำให้ท่านผู้ชมนะคะ ที่ชมอยู่เนี่ยตามพวกเรามาชิม ตามพวกเรามากันเลยค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงร้านทิวไผ่คันทรีกันแล้วนะคะ ร้านของเรานะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกา
ตอนนี้เราก็เดินกันมาถึงแล้วจ้าอุ๊ยตายแล้วมีพริตตี้สองคนอยู่สวัสดีแหมสวัสดีจ้า
นี่มันตุ๊กตาไม้
อ่างั้นเดี๋ยวฉันเข้าร้านกันนะฉันหิวข้าวมากเลย
ว้าว
เนี่ยเป็นเมนู recommend เลยนะ เป็นเมนูที่ถ้ามาที่ร้านเนี้ยต้องสั่ง
ขอแนะนำเลยเป็นตำถาดทิวไผ่นะคะตำถาดทิวไผ่นะ
วัตถุดิบของเราก็จะมีมะละกอฮอลแลนด์แหนมด้วยปลาหมึกไข่เค็ม หมูยอ ซึ่งเข้ากันเลยดีเหลือเกิน อือหือชี้กันใหญ่
เมนูนี้นะคะจะเป็นต้มแซ่บค่ะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน อ่อนจริงๆนี่
น่าทานมากเลยนะคะ
อืม
ใช่ดูแบบดูมันเปื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
นี่จ้า
เมนูต้มแซ่บกระดูกอ่อน อืมเข้าเครื่องกันเหลือเกิน ทั้งสมุนไพรทั้งของที่อยู่ด้านใน ผักนานาชนิด อืมมาบเขาให้ สุดยอดไปเลยครับท่าน
ไมค์ขอแนะนำแหนมเนืองค่ะ แหนมเนืองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง
แหนมเนืองมันจะมีวัตถุดิบก็คือมีเส้นมีผักมีกล้วยมีพริก แล้วก็มีน้ำจิ้ม ที่เด็ดสุดก็คือหมู อือหือห่อด้วยกันก็วางแป้งบนมือของท่านที่มันเค็มๆ แล้วก็นำวัตถุดิบใส่ลงไปห่อให้เรียบร้อย พอดีคำราดน้ำจิ้มตามท้าย อือหือ คำโตเหลือเกิน ดู skill การกินของเธอคนนี้ สุดยอด skill ล้ำเลิศไปเลย มาบเขาให้ อือหือ
เมนูถัดไปนะคะ หลังจากแหนมเนืองแล้วเนี่ย เป็นเมนูที่ถ้าถ้ามาต้องสั่งจริง ๆนะคะ เพราะว่าพี่แพทอ่ะเขา recommend มากเขามาทุกครั้งเขาสั่งทุกครั้งเลย ก็คือเมนูแหนมซี่โครงหมูค่ะ
แหนมซี่โครงหมูของเราโอ้โหทอดได้ที่น่ากินมาก จะไม่กรุบกรอบได้ยังไง พอทอดกรอบสักขนาดนี้ ผมนึกว่าไหม้ไปซะแล้ว
ตรงนี้กินนะคะ เราจะต้องให้เขาเรียกอะไรอะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจะต้อง
รวมกัน
รวมเครื่องนะคะ
ค่ะ
อืม ปกติไม่กินขิงนะ
วันนี้เป็นวันไม่ปกติค่ะ
อืม วันไม่ปกติค่ะ
เพราะว่าจะเป็นวันที่เรารักสุขภาพขึ้นมา
ใช่
เพื่อท่านผู้ชมอ้ำเป็นยังไงคะ
นะคะ
มันมี
อืม
มันมีค่าป่วยการ ที่ที่เป็นโดยธรรมเนียมโดยมารยาทผู้เสียหายต้องจ่ายให้พนักงานสอบสวนเพื่อให้
อือหือ
ให้ความร่วมมือเราเราแต่ละรับแจ้งความ
อ่า ก็จะมีความกรุบกรอบนะคะ เพราะว่าจากที่ไม้นั่งอยู่ตรงนี้นะไม้ได้ยินเสียงเสียงซี่โครงนะคะ ที่มันละลายมันละมุนอยู่ในปาก
จะบอกว่า แหนมซี่โครงนุ่มและหอมมาก
และเสียงกรอบๆเมื่อกี้คือเสียงอะไรคะ
ไอกระดูกอ่อน
อ๋อกระดูกอ่อน
มันเป็นแหนมมันเป็นแหนมซี่โครงกระดูกอ่อนข้างใน
อ๋อมันเป็นแหนมซี่โครงกระดูกอ่อน ก็จะมีเสียงกรอบแกรบไม่ใช่เสียงกามพี่แพทเนาะ
ไม่ใช่เสียงกรามพี่ มันเป็นเสียงซี่โครง
อ๋อโอเค
เขาเรียกอะไรอะความกระดูกอ่อนอะอืม
ความกรอบอะเหรออ่าความกรอบของกระดูกอ่อนคือเขาใช้วิธีทอดอะเนาะตัวเนี้ยใช้วิธีโอเค
อืม
เมนูถัดไปนะคะ เป็นไก่ทอดเนาะเหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ
ไก่ทอด
อืม ไก่ทอด หอมกลิ่นเครื่องเทศ หอมไปยังปากซอยโครงการเดอะเพสเซจเลยเฮ้อ
งั้นเดี๋ยว ขออาสานะคะ ชิม ไก่ทอดกับ
อันนี้เป็นไก่ทอดที่เป็นไก่ทอดสมุนไพรหรือเปล่าคะ
เป็นไก่ทอดกระเทียมค่ะ
อ๋อ เป็นไก่ทอดกระเทียม
เป็นปีกไก่ทอดกระเทียมนะคะ กับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มตรงนี้นะคะ ทางร้านเขาก็ทำเองนะคะ เป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยเนาะ
อื มใช่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกเราจะเข้าไปถ่ายที่ครัว แม่ครัวบอกว่าเอ่อห่วงสูตรอ่ะไม่ใช่ เขามีสูตรลับเฉพาะนะคะ
<laughs>
ซึ่งเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้ แต่ว่าความอร่อยตรงเนี้ยทุกท่านสามารถมาทานได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่แพท
กลิ่น กลิ่นกระเทียมเตะจมูกมาก
กลิ่นกระเทียมเตะจมูกคือกลิ่นมันแรงแบบว่าละมุนกลมกล่อมกับไก่เนาะอันนี้เป็นเมนู
มันละมุนมาก ใช่ค่ะ ยำวุ้นเส้นโบราณว้าวว้าว
ยำวุ้นเส้นโบราณ
ยำวุ้นเส้นโบราณ หากินยากแต่ก็หากินได้ที่ร้านนี้
ค่ะ
ยำที่เราอยากจะกินนะ เราก็ต้องแบบมีความกลมกล่อมนะ
อืม
เปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
ค่ะ มันต้องละมุนทุกรสชาติมันจะไม่นำแหลมอะไรจนเกินไปเนาะ
อืม
เอาเลยค่ะพี่แพท มันก็อยากชิม
แล้วเรามีอะไรพิเศษที่จะมอบให้กับท่านผู้ชมที่ชมไหมคะ
อ่า ถ้าบอกว่ามาจากโครงการ
รายการ House D
House D พาตะลุยตรงนี้นะคะ แพทได้ไปยังขอทางร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้านะเข้ามายังร้านทิวไผ่คันทรีนะคะ แล้วบอกว่ามาตามรีวิวนะคะของ House D
พาตะลุย
พาตะลุยตรงนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ ส่วนลดพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์
ว้าว ได้ตั้ง
โอ
สิบเปอร์เซ็นต์ เล้ยค่ะ ดีมากๆเลิศมากค่ะพี่แพท
เจ้าของร้านของเราใจดีมาก
อืม โอเคค่ะ
เจ้าของร้านเต็มที่
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ บริษัท House Development และร้านทิวไผ่ที่ให้ส่วนลด แล้วอย่าลืมไปใช้ส่วนลดกันด้วยล่ะครับ